สวัสดีค่ะ พบกับน้องควานนะคะ แล้วก็คุณแม่วงเดือนนะคะ ในช่องพังแม่วงเดือนนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกๆท่านเลยจ้านะคะ วันนี้นะคะพี่ควานนะคะ ควานไม้นะคะ พาคุณแม่วงเดือนนะคะ มาเป็นสาวป่าไผ่นะคะแม่แม่จ๋าอันนี้เป็นช่วงตอนเช้านะคะ พาคุณแม่ออกมาเดินเลาะนะคะ มาเดินออกกำลังกายนะคะ ให้เขาได้ผ่อนคลายนะคะ เขาจะได้ไม่เครียดเนาะนี่ค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ สาวป่าไผ่จะชอบมากนะคะ ชอบกินยอดไผ่ ชอบกินหน่อไม้ ชอบหักต้นไผ่นะคะแม่แม่ จอมทำลายล้างนะคะ นี่นะคะ หน้าตาอย่างนี้เห็นไหมจะหักอีกแล้ว แต่เขามีวิธีหักของเขานะคะ อันนี้เราไม่ได้ประมาท เรื่องกลัวว่าจะโดนงวงก็กลัวนะคะ แต่ว่านี่ เห็นไหมเขาแบบ เขาชำนาญการนะคะ คุณแม่วงเดือน เพราะว่าก่อนหน้าที่น้องควานกับควานไม้จะมาดูแลเนี่ย แต่ก่อนคุณแม่วงเดือนเขาจะผูกกินยอดใบไผ่นะแม่แม่ยอดใบไผ่ที่วัดป่าอาเจียงนะคะ นั่นแหละ ควานคนเก่าเขาจะพาไปผูกไว้นะคะ ทุกวันเลยนะคะ นางก็จะเป็น ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เรื่องต้นไผ่เรื่องยอดใบไผ่เป็นพิเศษนะคะแม่แม่ค่ะนี่ค่ะ น้องควานก็จะลงมาถ่ายข้างล่างนะคะ ให้ได้มุมแบบสวยๆนะคะดู มาแอบถ่ายช้างป่านะคะแม่แม่ค่ะ ช้างป่าออกหากินหายอดใบไผ่กินค่ะแม่แม่ดู โอ้ยโดนฉันแล้ว โดนน้องควานเต็มๆนะคะแม่แม่ค่ะ ดูความพยายาม ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่นนะคะ ดู แฮปปี้แบบมีความสุขดูสายตาดูหู อารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะ วันนี้วงเดือนนะคะ ดู ช่วงเวลาชิลๆของเขานะคะ อยู่ข้างๆบริเวณโรงช้างของเรานะคะแม่ๆก็ป่าไผ่นั่นแหละค่ะ ป่าไผ่ข้างๆโรงช้างนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปไกลนะคะ อยู่ใกล้ๆนะคะ จะได้แบบมีเวลา กินนั่นกินนี่กินยอดใบไผ่ด้วยนะคะ น้องควานก็ถ่ายนะคะถ่ายเป็นคลิปสั้นๆนะคะ มาให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชมกันนะคะ ดูยืนกินแบบชิลชีวิตชิลมากอะวงเดือนอะ มาถ่ายทางนี้บ้างนะคะ นี่ อร่อยไหมถ่ายใกล้ๆบ้างนะคะแม่ๆมาดูช้างป่าใกล้ๆกันนะคะ อร่อยไหมคะคุณ แซ่บบอกินให้อิ่มเลยเด้อไม่ต้องไปกินหญ้าอยู่บ้าน <laughs> ไอใบไผ่เนี่ย บางคำถ้าอยากคายก็คายนะแม่ๆค่ะ คือแล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่อารมณ์ของนางนะคะ คุณแม่วงเดือน เอาแน่เอานอนกับคุณแม่วงเดือนไม่ได้ดูโอ้ยเนาะ ไม่เคยได้มากินตรงนี้ นานแล้วใช่ไหมวงเดือน นานแล้วนี่คือประมาณ 2-3 วันนะคะแม่ๆค่ะ <laughs> คิดถึงบรรยากาศอยากหักต้นไผ่เล่นนะคะ ประมาณนั้น เลือกกินไปเลยนะคะ จะกินอันไหนก็กินไป แต่ว่าต้องมีขอบเขตนะคะแม่ๆค่ะ ต้นไผ่จะได้งอกงามนะคะ ได้ แม่วงเดือนก็จะได้กินในภายภาคหน้าไปด้วยเนาะ ถ้าหักแล้วหักอีกนี่ หักไม่รู้จักหยุดก็ไม่ได้นะคะ พี่ควานจะเรียกไปผูกแล้วได้นี่
ครั้งแรกลูกพี่บ่อยให้เปิดยาโด
ตรงนี้มีแต่ ต้นไผ่นะคะ หน่อไม้นี่ขึ้นสูงแล้วนะคะแม่ๆบางคนเขาก็มาขอมาหาเอาไปกินไปทำกับข้าวกินอยู่นะคะ ช้างเราก็ได้กินด้วย นี่เห็นไหมหักแล้ว หักหน่อไม้กินแล้วนะคะ ตรงนี้นี่ร่มรื่นนะคะ แต่ก่อนคุณแม่วงเดือนเขาไม่ได้อยู่โรงช้างกับน้องโมเมนะคะ นางก็จะผูกไว้ตรงนี้นะคะ กกหลักนะคะ กกหลัก ป่าไผ่นะคะแม่ๆหนูก็นั่งไลฟ์สดอยู่แถวนี้แหละค่ะ ไลฟ์สดอยู่ตรงคุณแม่วงเดือนยืนบ้าง ไลฟ์สดอยู่ข้างล่างบ้างนะคะ แล้วแต่วันและเวลาค่ะแม่ๆก็จะร่มรื่นนะคะ ร่มรื่นตลอดทั้งวันอยู่ แม่วงเดือนก็จะอยู่แค่กกหลักตรงนี้นะคะ ทั้งตอนเช้า เช้าเที่ยงเย็นกลางคืนก็จะนอนอยู่ตรงนี้เลยนะคะ จะมีกกหลักอยู่ เดี๋ยวน้องควานจะถ่ายให้ชมตอนคุณแม่เดินลงมานะคะ จะมีต้นไม้นั่นนะคะ ต้นหนึ่ง ที่เป็นกกสำรองของคุณแม่วงเดือนนะคะแล้วช่วงนี้ก็ฝนตกพี่ควานก็เลยไม่ได้พาคุณแม่นะคะ มาผูกไว้นะคะ ดูความพยายาม โอ้ยเนาะ อันนี้คืออยากหักนะคะ จอมทำลายล้าง เดี๋ยวพี่ควานจะ ลากให้ไปกินอยู่ กกหลักนะคะ ดูโอ้ยเนาะ
มาเลย
ขอแค่ได้หักไว้ก่อนนะคะแม่ๆกินไม่กินก็
โอเคมัด ไอ้ดอกกันเลย
ไม่ใช่ประเด็นนะคะ วงเดือน
มองไปแล้ว
ไหนล่ะ
จะกิดไอ้
<laughs> ป่าไผ่
กินง่ายง่ายที่กันเด้
ใบไผ่ บังหน้าสาวสวยหมดแล้วเนี่ย
มองไปแล้วหูผิดปกติหูไปกระเดะกระเดะเลย
พอยัง ป้ากลับลงช้างไป วงเดือน
ไอ้ปึ๊กอาจารย์อาตูระบาดนี่
โอ้ยเนาะ <laughs> หนักใจแทนผู้ปกครอง
คือบ่
หนักใจแทนผู้ปกครองเด้นี่ ดื้อแท้
เยอะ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 
แล้วมันแบบดกนะคะแม่ๆค่ะ ใบไผ่เนาะสีเขียวเลยนะคะ เพราะว่าโดนฝนทุกวันนะคะ ก็ชุ่มชื่นนะคะ ก็จะเขียวขจีอย่างนี้เลยค่ะแม่ๆค่ะ ช้างได้กินเป็นอาหารว่างได้นะคะ
เยอะ
ยำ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 เล่นนะคะแม่แม่ยำยำกลืน เป็นอาหารว่างอ่อยอ่อยยิ่งกว่าลูกอีกเด้
มาแล้วมาแล้ว
ควานไม้นะคะ เรียกคุณแม่วงเดือนเดี๋ยวจะพาคุณแม่นะคะ ไปกินน้ำแล้วก็อาบน้ำนะคะ แล้วก็ไปผูกที่โรงช้างนะคะ ในโรงช้างนะคะแม่แม่ขา ยังใจเย็นอยู่เรียกยังไม่มา ยังอยากกินอยู่นะคะ
เยอะเยอะ
<laughs> เอ้ยน้องวงเดือนเอ้ย ปะกลับเถอะ กลับเถอะ
อย่ามือตะลวมบ้าตะลวม
จะได้ไปกินข้าวหิวข้าวแล้วนี่วงเดือน
จ่ายย้อนไป
วันนี้วันที่20แล้วนะคะแม่แม่เร็วมาก ใกล้จะสิ้นเดือนอีกแล้วนะคะ
มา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 
เรียกไม่ยอมไปได้ปะนี่ บอกยากอีหลีเออวงเดือน <laughs> ต้องอ่อยนะคะ ดูพี่ควานอ่อย จะไปไหมล่ะ พอเถอะไว้กินวันหน้าบ้างปะปะ ไม่ต้องใช้ความรุนแรงนะแม่แม่แค่พูดแบบ เสียงดังนิดนึงนะคะ ให้เขาฟัง ให้เขาเกรงขามควานนะคะ
เร็วเร็ว
เราเลี้ยงเขาด้วยความรักความผูกพันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าถ้าเรารักเขาจริงๆ เราก็ต้องฝึกเขาให้เขารู้ความนะคะแม่แม่ไม่งั้นมันจะยากในอนาคตเนาะเดี๋ยวจะเรียกไม่มาอีกนะคะ ใจให้รู้ใจกันแล้วก็แล้วใช่ไหมคะ เราไม่ต้องถือตะขอถือมีดเข้าไปขู่เขาหรอกค่ะ
มามา
ใช้คำพูดนะคะ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ มันก็เป็นวิถีของควานช้างนะคะ ของแต่ละคนนะคะแม่แม่ค่ะ นี่ลงมาแล้วเด้อสไลเดอร์เด้อ <laughs> ดูท่า นี่นะคะ น้องควานก็ถ่ายมาให้ชมแบบสั้นๆนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ